วาจาสุภาษิตเหมือนดอกไม้ พระพุทธภาษิต ยถาปิรุจิรังปุพพัง วันนะวันตังอคันธกัง เอวังสุภาสิตาวาจา อะพลาโหติอกุปปโต ยะธาปิรุจิรังปุพพังวันนะวันตังสะคันธกัง เอวังสุภาสิตาวาจา สะพลาโหติสุกุปปโต ดอกไม้งามมีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นฉันใด วาจาสุภาษิตย่อมไม่มีผลแก่บุคคลผู้ไม่ทำตามฉันนั้น แต่วาจาสุภาษิต ย่อมมีผลแก่ผู้ทำตามด้วยดี เหมือนดอกไม้งามสีสวยและมีกลิ่นหอม อธิบายความแตกต่างอยู่ที่กลิ่นหอมและไม่มีกลิ่นหอม ดอกไม้แม้จะมีสีสวยสันฐานงามเหมือนกันแต่ดอกหนึ่งมีกลิ่นหอม อีกดอกหนึ่งกลิ่นไม่หอม คุณค่าย่อมแตกต่างกันมาก ใจคนย่อมชอบดอกไม้ที่กลิ่นหอมมากกว่าแม้สีจะไม่สวยสันฐานจะไม่งาม วาจาสุภาษิตก็เหมือนกันย่อมสำเร็จประโยชน์แก่บุคคลผู้นำมาปฏิบัติตามหาสำเร็จประโยชน์แก่บุคคลผู้ไม่ ปฏิบัติไม่ อันหนึ่งคนดีเปรียบได้กับดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม คนชั่วเปรียบกับดอกไม้ที่มีกลิ่นเหม็น ส่วนรูปร่างหน้าตาอาจคล้ายกันได้เหมือนสีและสันฐานของดอกไม้ ดอกอุตภิษนั้นสีและสันฐานไม่เลวแต่ไม่มีใครอยากแตะต้อง เพราะกลิ่นมันเหม็นจัด ส่วนดอกกุหลาบแม้มีหนามแต่คนก็ปรารถนา เพราะกลิ่นหอมชื่นใจ สีของดอกไม้ไม่สำคัญเท่ากลิ่นฉันใด หน้าตารูปร่างของคนก็ไม่สำคัญเท่าคุณความดีในตัวของเขาฉันนั้น พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาตรัสเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภฉัตตปานิอุบาสกและการเรียนธรรมของ พระนางมาริกาเทวี และพระนาง วาสภขัตติยามีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องฉัตตปานิอุบาสก <coughs> ฉัตตปานิเป็นอุบาสกอยู่ในเมืองสาวัตถี เป็นผู้รอบรู้ในพระพุทธพจน์ และได้บรรลุมรรคผลเป็นอนาคามี เขารักษาอุโบสถแต่เช้าตรู่ทุกวันและสู่ที่บำรุงพระศาสดาทุกวัน ความจริงอุบาสกเป็นผู้เป็นอนาคามีแล้วไม่ต้องรักษาอุโบสถ โดยวิธีสมาทาน เพราะอุโบสถศีลพรหมจรรย์และการบริโภคอาหารวันละครั้งย่อมมาพร้อมกับการบรรลุมรรคผลนั่นเอง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสถึงช่างหม้อชื่อ คติการะว่า ช่างหม้อชื่อคติการะ บริโภคอาหารวันละครั้งประพฤติพรหมจรรย์เป็นปกติ มีศีลมีกัลยาณธรรม วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ขณะนั้น ฉัตตปานิอุบาสกอยู่ในที่เฝ้าแล้ว เขาเห็นพระราชากำลังเสด็จมาจึงคิดว่า เราควรลุกขึ้นต้อนรับหรือไม่หนอ ในที่สุดเขาตกลงใจไม่ลุกขึ้น เพราะคิดว่ากำลังนั่งอยู่ในสำนักของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่คือพระพุทธเจ้า หากจะลุกรับพระเจ้าประเสนทิ ก็จะเป็นการขาดความเคารพในพระศาสดา ท่านกล่าวแทรกไว้ในที่นี้ว่า ธรรมดาบัณฑิตเห็นคนที่นั่งอยู่ในสำนักของท่านผู้ควรเคารพกว่าตน ไม่ลุกขึ้นต้อนรับย่อมไม่โกรธ พระราชาประเสนทิเห็นฉัตตปานิอุบาสกไม่ลุกรับมีพระมนัสขุ่นเคืองแต่ไม่กล้าตรัสอะไร ถวายบังคมพระศาสดาแล้วประทับณที่อันสมควรแก่พระองค์ พระศาสดาทรงทราบความขุ่นเคืองในพระทัยของพระราชา มีพระพุทธประสงค์จะบรรเทาความขุ่นเคืองนั้น จึงตรัสพรรณนาคุณของฉัตตปานิอุบาสกว่า มหาบพิตร ฉัตตปานิอุบาสกนี้เป็นบัณฑิตได้เห็นธรรมแล้วรอบรู้ในพุทธพจน์รู้จักประโยชน์มิใช่ประโยชน์สิ่งที่ควรและไม่ควร เมื่อพระราชาทรงสดับคุณกถาของฉัตตปานิอุบาสกอยู่ พระหฤทัยก็อ่อนลง ต่อมาอีกวันหนึ่ง พระราชาประทับยืนอยู่บนปราสาท ทอดพระเนตรเห็นฉัตตปานิอุบาสกกั้นร่มสวมรองเท้า เดินผ่านมาทางพระลานหลวง จึงรับสั่งให้ราชบุรุษเรียกมา อุบาสกหุบร่มถอดรองเท้าเข้าไปเฝ้า ยืนอยู่ณที่ควรแก่ตนแห่งหนึ่ง พระราชาตรัสถามว่าทำไมจึงหุบร่มและถอดรองเท้าเสียเล่า ข้าพระองค์ทราบว่าพระราชารับสั่งหา ท่านเพิ่งรู้วันนี้เองหรือว่าเราเป็นพระราชา ข้าพระพุทธเจ้าทราบมานานแล้ว ทราบมานานแล้ว ถ้ากระนั้นวันก่อนท่านนั่งอยู่ในสำนักพระศาสดาเห็นเราแล้วทำไมจึงไม่ลุกรับ ข้าแต่มหาราชวันนั้นข้าพระพุทธเจ้านั่งอยู่ในสำนักของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ หากลุกรับพระราชาประเทศราชก็จะเป็นการขาดความเคารพในพระศาสดา ช่างเถอะอุบาสก เรื่องแล้วไปแล้วแต่เขาเล่าลือกันว่าท่านเป็นผู้ฉลาดในประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ทั้งปัจจุบันและอนาคต ท่านรอบรู้ในพระพุทธพจน์จะช่วยสอนธรรมแก่พวกเราในวังได้หรือไม่ ข้าพระองค์ไม่สามารถทำได้พระเจ้าค่ะ ทำไม เพราะธรรมดาพระราชมณเฑียรมีโทษมากการทำดีและไม่ดีในราชสำนักนั้นเป็นกรรมหนัก อย่าคิดอย่างนั้นเลยอุบาสก ท่านอย่าได้นึกถึงวันก่อนที่ไม่ได้ลุกรับ เรา ไม่ได้ถือโทษเลย ข้าแต่สมมติเทพ สถานที่ไปของคฤหัสถ์ก็มีโทษมาก ขอพระองค์ได้โปรดนิมนต์บรรพชิตรูปใดรูปหนึ่งมาสอนธรรมเถิด พระราชาเสด็จขึ้นแล้วไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า พระนางมัลลิกาเทวี และพระนางวาสภคัตติยามีพระประสงค์จะเรียนธรรม ขอให้พระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์เสด็จไปสู่ราชนิเวศเพื่อเสวยเป็นเนืองนิตย์และแสดงธรรมแก่พระมเหสีทั้งสอง พระศาสดาตรัสว่าการที่พระพุทธเจ้าจะไปเสวยในที่แห่งเดียวเป็นประจำนั้นไม่ควร พระเจ้าปเสนทิจึงว่า ถ้ากระนั้นขอให้มอบให้เป็นหน้าที่ของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระศาสดาทรงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์ วันหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามถึงผลการเรียนธรรมของพระนางทั้งสองกับพระอานนท์ พระเถระทูลว่า พระนางมาริกาเทวีนั้น ทรงตั้งพระทัยศึกษาโดยเคารพท่องพระพุทธพจน์โดยเคารพ ส่วนพระนางวาสภคัตติยาพระญาติของพระองค์ไม่เรียนโดยเคารพ คือไม่ตั้งพระทัยเรียน ไม่ท่องพระพุทธพจน์โดยเคารพ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของพระอานนท์แล้วจึงตรัสว่า <coughs> อานนท์ธรรมที่เรากล่าวดีแล้วย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ตั้งใจเรียนฟังท่องและแสดง เหมือนดอกไม้สีสวยแต่ไม่มีกลิ่น แต่ธรรมของเราจะมีผลดียิ่งแก่ผู้เรียนผู้ฟังโดยเคารพ ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่า ยะธาปิรุจิรังปุพพังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น